ครับ วันนี้เช้านี้ได้อะไรไปให้แม่ โอ้ บรรยากาศดูครับ ฟ้าหลัวครับ ดูครับ เหมือนกับมันมีลมด้วย มันหนาวหรือลมฝนครับเนี่ย ฟ้าสลัวเลยครับ เราก็ลุ้นว่าจะให้ฝนตก ฝนมันจะตกไหมล่ะ เอาอาหารไปให้แม่กัน วันนี้เราได้แกงผัก แกงผักบักอึครับ แกงฟักทอง แกงผักฟักยอดฟักทอง หมากฟักทองน้อยพร้อม อากาศหนาว อากาศหนาว กินแล้วบ่ข้าว
เนี่ย หมู่เพิ่น
เอ้า กินข้าวนี่ มากินพี้
แกงหยัง
แกงอันยอดบักอึ ยอดบักอึกับบักอึน้อยใส่ซี้น เอ้า กิน เอาซ้อนมาซดกินเพี้ย เอาซ้อนมาซดแหน่ อย่าเอามือซาวหลาย ผู้อื่นกินนำ แม่นหยัง ไส้กรอก
เอาซ้อน
ไว้ซ้อน เอาไปให้บักนั่นนำ หนาวเนาะมื้อนี้
หนาว แกงใส่อีหยัง ไส้กรอก
แกงใส่อันซี้น
นี่แกง
แกงใส่ซี้น
ตากะบอดพอตา
บ่บอดดอก มันทำท่าบอดซื่อๆ <laughs> มันทำท่าหลับซื่อๆ ล่ะ ย่างไปบางแน่นี่ ตัดบ่ผมมื้อนี้ เซาหนาวก่อนบ่
บ่ไหวแล้ว
หลายแล้ว
ซิมเบิ่งดู อ่อนบ่
มันก็บ่เปื่อย
ฮะ ว่าแต่ได้เปื่อยก็อุ่นใหม่แล้ว <laughs> เปื่อยอยู่ เปื่อยบ่
เปื่อยยัง โอเคครับ
แกงบักโดนหนึ่ง บักอึน้อย นี่แหละ ได้ซดน้ำแล้วมีแฮง จั่งบ่แหบคอ อ๋อ ฝนสิตกคือบ่ตก จั่งว่าฝน